ออกกำลังกายในบ้านไม่ต้องกังวลกับมลภาวะ ด้วยลู่วิ่ง AMURO รุ่น Z50 ตัวนี้เลยค่ะ ตัวนี้นะคะถูกออกแบบมาให้มีโครงสร้างที่แข็งแรง มีพื้นที่วิ่งกว้างถึง 45 เซนติเมตร ยาว 122 เซนติเมตร หมายความว่ามันเหมาะสมกับการนำมาใช้งานในบ้านมากๆเลยค่ะ ลู่วิ่ง AMURO รุ่น Z50 นี้นะคะ มีมอเตอร์ขนาด 3.5 แรงม้า รองรับน้ำหนักผู้เล่นได้ถึง 125 กิโลกรัมอย่างใหม่เนี่ยวิ่งได้สบายๆเลยค่ะ สะดวกไปอีกขั้น เพราะสามารถสั่งการผ่านมือถือได้เลยค่ะ มาดูที่หน้าจอตรงนี้เลยค่ะ ใหม่รู้สึกว่ามันสวยแล้วก็ดูทันสมัยมากๆเลย ไม่ว่าจะเป็นดีไซน์หรือว่าปุ่มควบคุม ใหม่ชอบมากๆเลยค่ะ เพราะว่ามันทำให้เราปรับลดค่าต่างๆ ได้อย่างง่ายดาย แล้วก็ยังเป็นปุ่มเปิดปิดได้อีกด้วยค่ะ ส่วนค่าที่เราปรับนะคะ ก็จะมาแสดงผลที่หน้าจอ LCD ตรงนี้ ซึ่งก็แสดงค่าได้หลายฟังก์ชัน ไม่ว่าจะเป็นความเร็ว ระยะทาง แคลอรี่ ความชัน รวมถึงค่าชีพจรหัวใจด้วย แต่ว่าค่าชีพจรหัวใจเนี่ย จะแสดงผลก็ต่อเมื่อเราจับตรงแถบแม่เหล็กแบบนี้นะคะ AMURO Z50 ตัวนี้นะคะ มาพร้อมโปรแกรมวิ่งสำเร็จรูปที่มีให้เลือกมากถึง 12 โปรแกรม และถึงแม้ว่าคุณจะวิ่งอยู่ที่บ้าน แต่คุณจะไม่เหงาอย่างแน่นอน เพราะว่าลู่วิ่ง AMURO Z50 ตัวนี้สามารถเชื่อมต่อกับแอป Zwift ได้ แอป Zwift นะคะ ก็จะเป็นเสมือนสนามวิ่งออนไลน์นั่นเอง ใหม่รับรองว่าคุณจะต้องสนุกกับมันมากแน่ๆค่ะ เพราะว่าในเกมนี้จะมีแผนที่และก็เส้นทางในการวิ่งให้เลือกเยอะแยะมากมายเลย ตัวนี้นะคะก็คือตัวแทนของเราที่จะวิ่งไปพร้อมๆกัน ตอนนี้ใหม่วิ่งอยู่ที่ความเร็วระดับ 6 แค่นี้ก็เหนื่อยแล้วค่ะ แต่ใครที่ชอบวิ่งเร็วนะคะ เจ้าเครื่องนี้สามารถปรับระดับความเร็วได้สูงสุดถึง 16 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเลยทีเดียว และวิ่งเร็วแค่ไหนก็ไม่ต้องกังวลเลยค่ะ เพราะตัวนี้มีระบบซับแรงกระแทก soft cushion มาให้ถึง 8 จุด ช่วยลดการบาดเจ็บของข้อต่อและหัวเข่าของคุณได้เป็นอย่างดีเลยค่ะ ในนี้นะคะยังสามารถปรับทิศทางการวิ่งได้ เปลี่ยนมุมมองได้ คุยกับเพื่อนก็ได้ด้วย หรือใครจะนัดวิ่งเป็นกลุ่มเป็นแก๊งก็ทำได้เช่นกันค่ะ หลังจากที่เราวิ่งเสร็จแล้วนะคะ โปรแกรมก็จะคำนวณค่าต่างๆ สรุปออกมาให้เป็นแบบนี้เลยค่ะ สำหรับบ้านใครที่มีพื้นที่ใช้สอยน้อย ก็ไม่ต้องห่วงเลยค่ะ เพราะว่าหลังจากที่วิ่งเสร็จแล้ว เราสามารถพับเก็บได้แบบนี้เลยค่ะ สุขภาพดีวิ่งอยู่บ้านไม่ต้องเผชิญกับมลภาวะ กับลู่วิ่ง AMURO รุ่น Z50 ตัวนี้เลยค่ะ